รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เมื่อครั้งกรุงธนบุรีเสื่อมลง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เสด็จขึ้นครองราชย์และสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ ในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระองค์ได้รวบรวมและชำระกฎหมายขึ้นเป็นกฎหมายตราสามดวง เพื่อความยุติธรรมของบ้านเมือง อีกทั้งยังทรงนำกองทัพป้องกันประเทศในสงครามเก้าทัพ เพื่อรักษาเอกราช ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาด้วยการสังคายนาพระไตรปิฎก และโปรดให้สร้างวัดสำคัญหลายแห่ง เช่น วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพในปัจจุบัน
รัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระองค์ทรงเป็นกวีเอก และยังส่งเสริมวรรณคดีและศิลปะ ทำให้ยุคนี้ถูกเรียกว่า ยุคทองแห่งวรรณคดีไทย พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์บทละครน้อยใหญ่ เช่น รามเกียรติ์ อิเหนา และสังทอง พร้อมทั้งทรงสร้างและบูรณะวัดสำคัญ อาทิ วัดอรุณราชวราราม และยังสืบสานการปกครองแบบจตุสดม ให้บ้านเมืองสงบร่มเย็น
รัชกาลที่ สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการค้าขาย โดยเฉพาะกับประเทศจีน ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งโปรดให้บูรณะวัดโพ และจารึกตำราการแพทย์แผนไทยไว้ให้ชนรุ่นหลังศึกษา พระองค์ยังทรงสร้างวัดราชนัดดา และโลหะปราสาท ซึ่งหาดูได้ยากในโลก นอกจากนี้ยังปรับปรุงการปกครองหัวเมืองประเทศราช และดูแลความมั่นคงทั้งภายในและชายแดนของประเทศ
รัชกาลที่ สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้รับการยกย่องว่า เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พระองค์ทรงทำสนธิสัญญาเบลริง เปิดการค้าระหว่างประเทศ และเริ่มการปฏิรูปการปกครองและกฎหมายให้ทันสมัย ทรงสนใจด้านวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และเคยคำนวณสุริยุปราคาได้อย่างแม่นยำ พระองค์ยังทรงเปิดโอกาสให้ราษฎรเข้าเฝ้า และถวายฎีกาได้โดยตรง พร้อมทั้งโปรดให้สร้างวัดราชประดิษฐ์ และฟื้นฟูพระพุทธศาสนาแบบธรรมยุต